วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Effect ภาพง่ายๆกันภายในไม่กี่นาทีนะครับผม ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือโปรแกรม Clip Studio Paint หรือคุณจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับผม เช่น Photoshop ผมก็คิดว่าทำได้เหมือนกันอ่า Procreate ใน iPad ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ มาเรามาเริ่มทำกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเราต้องรวม layer ภาพให้เป็น layer เดียวก่อน อย่างเช่น อันนี้ภาพนี้นะครับ ภาพนี้มันจะอยู่มันจะอยู่ใน layer เดียว ก็คือรวมให้มันอยู่ layer เดียวกันหมดเลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราเนี่ย backup ไฟล์ภาพเดิมไว้ด้วยนะ มันจะได้แก้ไขอะไรได้นะครับผม อย่างเช่น อันนี้ก็คือไฟล์ อันนี้คือไฟล์งานที่ผมวาดอันก่อนนะฮะ ผมก็คือคัดลอกมานะครับผม แล้วก็รวม layer ให้มันเป็น layer เดียวนะฮะ หรือถ้าสมมติว่าเป็นใน Clip Studio Paint นะครับผม วิธีทำง่ายๆนะ ก็คือให้เราคลิกขวาไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับผม แล้วก็เลือกมาตรงนี้นะครับผม Merge Visible to New Layer ตรงนี้นะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะผมไม่ค่อยเก่งนะครับผม ถ้าเป็นใน Clip Studio Paint นะ ก็กดตรงนี้ครับผม ปั๊บ แล้วมันก็จะสร้างอีกไฟล์หนึ่งนะฮะ ที่เหมือนกับ ที่เหมือนกับตัวที่เราวาดเลย ซึ่งก่อนที่เราจะกด merge ตรงนี้ได้เนี่ย ให้เราปิดพื้นหลังไปด้วยนะ ปิด background ให้มันเป็นไฟล์แบบ transparent นะครับผม โอเค มา จากที่เราได้แยกตัวรูปมาแล้วเนี่ย ให้เรากด Ctrl C นะฮะ ก็คือ copy รูปนั่นเอง แล้วก็ Ctrl V นะครับผม วางไป ปั๊บปั๊บปั๊บ วางไป สาม ครั้งนะครับผม ก็จะทำให้ไฟล์งานเนี่ยมีสีไฟล์แล้ว โอเค ซึ่งขั้นตอนต่อไปผมให้เราสร้าง layer มาอีกหนึ่ง layer นะครับผม ข้างบน และให้เราเติมสีแดงเข้าไปครับผม โถมไปเลยครับ โถมไปทางหน้าเลย ปั๊บ มันจะทับไปหมดเลยนะฮะ ดูสังเกตตรง layer ตรงนี้ด้วยนะครับผม และให้เราทำการกด Ctrl Alternate G หรือก็คือการ Clipping Mask Layer นะครับผม มันจะทำให้ layer ข้างบนเนี่ย มันไม่เกิน layer ข้างล่างนะครับผม ให้เรา Clipping Mask แบบนี้นะ ให้มัน Clipping Mask นะครับผม และให้เราทำการเปลี่ยนโหมดของ layer นะครับผม จาก normal เป็น multiply ตรงนี้ครับผม ปึ๊บ เปลี่ยนไปภาพจะเป็นแบบนี้ และให้เราทำการกดรวม layer สอง layer นี้เข้าด้วยกันนะครับผม ซึ่งใน Clip Studio Paint เนี่ย ก็คือการกด Ctrl แล้วก็ E นะครับผม ปึ๊บ มันจะรวมเป็นแบบนี้ โอเค แล้วปิดลูกตาไปก่อนแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ให้เราสร้างมาเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้ แต่แค่เป็นสีฟ้านะฮะ โอเค โถมไป กด Clipping Mask ปึ๊บ เปลี่ยน layer เป็น Multiply ปึ๊บ รวม layer ปั๊บ เหมือนกันนะครับผม โอเค อันต่อไปคือสีเขียวนะครับผม อันสีเขียวก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกับ สอง อันข้างบนเลย ก็คือ โถม Clipping Mask แล้วก็ multiply แล้วก็รวม layer ปั๊บ สามทั้งสามอันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีสีอยู่สามสีนะ เป็น อาร์ จี บี นะครับผม ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำเนี่ย คือการปรับ layer ข้างบนสุดนะครับผม หรือ layer สีแดงเนี่ย ที่มันเป็นภาพแบบเนี้ย ดูตรงสังเกตตรง layer ด้วยนะครับผม ปรับจาก normal mode ให้กลายเป็น screen mode ปั๊บ โอเคนะ และปรับสีฟ้าตรงนี้นะ จาก normal mode เป็น screen mode เช่นเดียวกันครับผม ปึ๊บ ผลลัพธ์ที่ได้มามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม และขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม คือให้เรานะทำการไปที่ layer ข้างบนสุดนะครับผม คือ layer สีแดงนะ แล้วกด transform ในที่นี้ก็คือ control T และให้เราทำการเลื่อนภาพไปทางไหนก็ได้สักทิศทางหนึ่ง อันนี้ผมจะเลื่อนไปลองไปดูทางซ้ายนะ สักทิศทางหนึ่ง และดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับผม แค่นี้ครับผม อันนี้คือการทำเอฟเฟกต์ง่ายๆนะครับผม ผมคิดว่าในโทรศัพท์ทำได้เหมือนกันนะ ใน ibis Paint Procreate ผมคิดว่าทำได้เหมือนกันนะครับผม และนี่คือวิธีการทำเอฟเฟกต์ง่ายๆภายในไม่กี่นาทีครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย และอยากให้เราสอนอะไร สามารถบอกได้นะครับผม ซึ่งจริงๆไฟล์งานนี้นะของ Tokino Sora นะครับผม fan art อันนี้นะมีแจกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยเหมือนกันนะครับผม แจกฟรีนะ เพื่อให้ทุกคนไปศึกษากัน สมมติว่าอยากศึกษาอะไรนะ